หญ้าเขานกหลายๆจ้างลุงกับป้ามาเอาให้แปลนแล้วบัดนี้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยูเรียสองถุงอย่างงาม ข้าวแหลกก็ตัดขึ้นแล้วบัดนี้หญ้าบ่มีแล้วพญาแดนว่าน้ำหน่อยแล้วเอาเคียงมาสูบน้ำอีกกำลังเอาเครื่องลงสู้เท่าสู้ข่อยโจมซอยเราบ่ได้มือข้างหนึ่งข่อยใช้งานบ่ได้ <laughs> แปลนลุงมาตัดความสะอาดออกให้อย่างดีเลยที่เจ้าอั่นแบแบกวันแบบนี้ได้บ่แบบเจ้าแบกเจ้าเครื่องตั้งนั่นเที่ยงๆแล้วเจ้าก็หันหางมันวันไปก่อน เจ้าวันเอาถ้าป้อนเครื่องสูบลงน้ำได้บ่ซั่นน่ะน่ะหางมันถึงบ่เอาบ่ค่อยๆค่อยๆไปเอาเออ <laughs> กว่าสิได้เป็นข้าวน้ำบ่มีก็ต้องสูบใส่น้ำบ่หลายบ่พอก็มาสูบเอาฝนบ้านเราบ่ค่อยปานใดว่าช่วงนี้เมื่อวานนี้แดดอย่างร้อนมื้อนี้ซ่อมเครื่องสูบได้แล้วเป็นรูปสีบดๆคือแล้วเก่ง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 พญาแดนเยี่ยมมากเอียบอ้อยคือดีหน้าบ้านตัวเอาไปฮอดหม้องสูบแล้วเรียบร้อย